สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อีลอสโฮเทลนะคะ เดี๋ยวช่วยยกกระเป๋านะคะ ตามนาทางนี้ได้เลยครับ
อีรอสโฮเทลสวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
มาเช็คอินค่ะ
ขอดูเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนด้วยค่ะ รบกวนขอหมายเลขการสำรองห้องพักด้วยนะคะ คุณสำรองห้องพักเป็นห้องแบบ Standard Room จำนวน1ห้อง รวมอาหารเช้าสำหรับ1ท่าน รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 2,200 บาท คุณชำระผ่านทางเว็บไซต์เต็มจำนวนนะคะ รบกวนกรอกข้อมูลการลงทะเบียนห้องพักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าคะอันนี้คือบัตรห้องอาหารของทางอีลอสโฮเทลนะคะ ลูกค้าสามารถแสดงบัตรนี้ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ในห้องอาหารค่ะ โดยห้องอาหารนะคะ ลูกค้าสามารถเดินไปทางซ้ายของ front ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของห้องพักนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะขอเช็คความเรียบร้อยอีกรอบค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ housekeeper คะไม่ทราบว่าห้องพักของลูกค้าห้อง 407 เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะคุณมิย่า
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ bellboy คะเดี๋ยวพาลูกค้าไปห้องหน่อยเนาะเดี๋ยวตามมาก็ได้ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้คือห้องพักเรียบร้อยนะคะ เป็นห้องพัก 407 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เป็นบิลใบเสร็จของลูกค้าค่ะ ส่วนเดี๋ยวห้องพักนะคะ จะให้ bellboy เป็นคนนำทางไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
นี่นะครับห้องพักของคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ housekeeping ค่ะห้อง 407 เช็คให้หน่อยค่ะ พอดีว่าลูกค้า check out ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ไม่มีชาร์จเพิ่มค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้าคะห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะอีลอสโฮเทลยินดีให้บริการค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ยีรอสโฮเทลนะคะ เดี๋ยวช่วยยกกระเป๋านะคะ
สวัสดีค่ะรอสโฮเทลยินดีต้อนรับ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
พอดีอยากจองห้องพักค่ะ ตอนนี้มีห้องไหนบ้างคะที่ว่างอยู่อะค่ะ
คุณลูกค้าต้องการเข้าพักจำนวนกี่คืนคะ
คืนเดียวค่ะ
กรุณารอสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ คุณช่วยเช็คห้องพักให้หน่อยนะคะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะคุณป้าย
ตอนนี้นะคะห้องพักของเรามีอยู่4 type room ก็คือห้อง Standard Suite Superior แล้วก็ Deluxe ค่ะ
ห้องไหนถูกที่สุดคะ
จะเป็นห้อง Standard ค่ะ ราคา 2,200 บาท รวมอาหารเช้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
โอเคค่ะงั้นเอา standard ห้องหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ รบกวนขอบัตรประจำตัวบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะ
รบกวนคุณลูกค้ากรอกเอกสารนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เออคุณฝ้ายคะอันนี้ลูกค้ารับเป็นรับประทานอาหารนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าสะดวกชำระเงินแบบไหนคะ
บัตรเครดิตค่ะ
รอสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบัตรอาหารของทาง Eros Hotel นะคะ
อยากทราบว่าอาหารเช้าอะค่ะเป็น à la carte หรือบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวบุฟเฟ่ต์ค่ะ ซึ่งคุณหญิงนะคะ ถ้าสมมติลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะทานอาหารเช้านะคะ ลูกค้าสามารถยื่นบัตรนี้นะคะ ให้กับ staff ด้านในโถงอาหารได้เลยค่ะ ส่วนโถงอาหารนะคะ ลูกค้าสามารถเดินไปทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวทางซ้ายอีกทีนึงได้ค่ะ จาก front นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอห้องพักสักครู่นะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ housekeeping ใช่ไหมคะห้อง 407 ของลูกค้าที่จะเข้าพักนี้เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะคุณมิยา
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของใบเสร็จนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบจำนวนของลูกค้า แล้วก็อันนี้จะเป็นกุญแจนะคะ เดี๋ยวจะให้ทาง bellboy เนี่ยพาไปส่งที่ห้องค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตามมาทางนี้เลยครับ ตามมาทางนี้เลยครับ
นี่นะครับห้องพักของคุณลูกค้า อีรอทโฮเทลสวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
เช็คเอาท์ค่ะ
เช็คเอาท์ใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าห้องที่จะเช็คเอาท์นี้เป็นหมายเลขอะไรคะ
407ค่ะ
ขอลูกกุญแจนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ housekeeper เช็คห้อง 407 ให้หน่อยค่ะ ลูกค้าเช็คเอาท์ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ไม่มีชาร์จเพิ่มค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้าคะ ห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อีลอทโฮเทลยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสะดวกสบาย